สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอย กลับมาพบกับรายการวาดรูปกับหมอหมีนะครับ ครับคุณจิตรกรเข็มหมุด
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้ครับมีคำถามมาจากทางบ้านอีกแล้วนะครับเนื่องจากที่ดูคลิปที่แล้วที่สอนทำสติ๊กเกอร์ไปนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเราตั้งค่าหน้ากระดาษเนี่ยผิดนะครับเวลาเริ่มต้นเวลาเราตั้งสมมุติถ้าเราตั้งค่าหน้ากระดาษเนี่ยกลายเป็น 320 คูณ 370 อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงดีครับ เราต้องมาวาดรูปใหม่เลยไหมครับ หรือว่ามีวิธีแก้ไขยังไงบ้างครับ คุณจิตรกรเข็มหมุดครับ
ค่ะสำหรับสติกเกอร์ Line Market ที่กำหนดความกว้างของรูปสติกเกอร์ไว้นะคะ ก็คือ 370 คูณ 320 พิกเซล ถ้าเราเกิดตั้งขนาดกระดาษผิดนะคะ เป็น 320 คูณ 370 เราจะทำยังไงคะ ไม่ต้องวาดใหม่นะคะ มีวิธีที่จะแก้ไขค่ะ ค่ะ ขอเปิดไปที่แกลเลอรี่ที่ตั้งขนาดผิดนะคะ แกลเลอรี่รูปภาพนะคะ จะเห็นว่าภาพนี้เราตั้งขนาดผิดนะคะ อันนี้ตั้งขนาดเป็น 10 เท่าของที่สติกเกอร์ Line Market กำหนดไว้นะคะ เพื่อให้ภาพเราคมชัดเวลาย่อมาเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็ตั้งผิดเป็น 3,200 คูณ 3,700 แต่สิ่งที่เราต้องการคือ 3,700 คูณ 3,200 ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ กดเข้าไปในภาพที่เราตั้งขนาดผิดนะคะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็ไปที่ layer ที่เราวาดภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้าไปที่ layer นั้นนะคะ แล้วก็กด Copy ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือก New Sketch นะคะ เพื่อตั้งขนาดกระดาษใหม่ให้เป็นขนาดที่เราต้องการนะคะ ก็คือ 3,700 คูณ 3,200 นะคะ หลังจากนั้นเปิดกระดาษใหม่ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็มาที่เครื่องมือทางด้านขวามือนะคะ กดที่ Layer นะคะ แล้วก็ Paste รูปที่เมื่อกี้เราได้ Copy มานะคะ ลงไป
อื
แค่นี้เราก็จะได้รูปที่อยู่บนกระดาษในขนาดที่ถูกต้องแล้วนะคะ
ม
เราสามารถที่จะย่อขยายรูปหรือว่าปรับรูปให้อยู่ตรงกลางหรือซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ได้ตามต้องการเลยนะคะจากนั้นกดดัน
อืม
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องไปวาดใหม่นะคะ
อืม โอ้โฮ โอ้โฮง่ายมากเลยเนี่ยโอ้โฮผมเสียเวลามากเลยนะครับเนี่ยมานั่งวาดใหม่
ค่ะ ค่ะ คุณหมอหมีวาดไป
โอ้โฮ
40 รูปแล้ววาดใหม่หมดเลยนะคะ
ใช่ครับตั้งผิดๆถูกๆไปเรื่อยอะครับยังไม่ได้ขายสติ๊กเกอร์สักทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออครับ
ไม่ใช่แค่รูปสติกเกอร์นะคะ รูปโปสเตอร์ หรือว่ารูปที่เราทำรายงานอะไร ถ้าตั้งขนาดกระดาษผิดเนี่ย สามารถที่จะตั้งใหม่แล้ว Copy มาลงได้ค่ะ แล้วก็ปรับรูปให้เหมาะสมกับค่ากระดาษที่เราตั้งใหม่นะคะ
อืมครับโอเคโอ้โฮง่ายมากเลยนะครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณจิตรกรเข็มหมุดอีกแล้วนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการวาดรูปกับหมอหมีนะครับก็จะมาสอนการใช้แอป Sketchbook วาดรูปเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย